ในส่วนของแพทย์แผนจีนเนี่ยเพิ่งมาลองครั้งแรกจากการแนะนำของรุ่นพี่นะคิดว่าน่าจะดีนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวจะต้องลองปรึกษาคุณหมอดูก่อนว่าเราสามารถที่จะรักษาในตรงไหนได้บ้าง ตอนนี้ก็ทำงานเป็นบาริสต้าอยู่ร้าน Recharge Chill Space ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอกับร่างกายจะมีในช่วงของคอบ่าไหล่ที่มันรู้สึกว่ามันเมื่อยมาก เพราะว่าช่วงนี้ร้านนวดก็จะปิดกันงานผมทำทุกวันยืนทุกวันทำกาแฟทุกวัน มันก็จะมีในเรื่องปวดคอบ้าง เมื่อยไหล่บ้าง นอนก็ ระบมแล้วก็จะตื่นเช้าเพราะว่านอนไม่หลับตื่นมาปวดคอเนี่ยจะเป็นในส่วนของสะโพกแล้วก็ขาที่ผมยืนทุกวันมันก็ระบมในเรื่องของแพทย์แผนจีนก็ยอมรับว่าไม่เคยที่จะมองในส่วนของตรงนี้เลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสได้มาเจอสรันคลินิกนะครับเราก็อยากจะมาลองปรึกษากับคุณหมอดูว่าในส่วนนี้มันพอที่จะมีในเรื่องของการครอบแก้วฝังเข็มที่มันพอจะรักษาในเบื้องต้นให้มันทุเลาลงเงี้ยมันพอได้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้มีอาการอะไรบ้างคะ โอเคเป็นรองช้ำนะคะ ตรงนี้ตึงมากเลยนะคะ
วันนี้มาทำครั้งแรกนะครับก็อาจจะแบบระบมระบมนิดนึงแต่ว่าโดยรวมก็รู้สึกว่าเบาขึ้นความตึงของกล้ามเนื้อก็ค่อยๆคลายตัวมากขึ้นรู้สึกว่ามันก็ดีครับเหมือนแบบว่าไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ละแล้วก็โล่งขึ้น